เพื่อนๆนี่ค่ะ หมูจุ่มหม้อดินยายน้อยค่ะนี่ค่ะ มากินนำกันนะคะเพื่อนๆมาค่ะแซ่บๆแซ่บๆจ้า ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้ยายน้อยสิพามาทำหมูจุ่มกินกันค่ะ นี่ค่ะ มีหมูค่ะ แล้วก็นี่ตับค่ะ ไปซื้อตลาดใกล้ๆเนาะค่ะ ก็ได้ส่ำนี้แหละค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ใส่หมูเนาะจ้ะ นี่ค่ะมาเบิ่งผักเบิ่งหญ้ากันเนาะค่ะกล้องกัด วินแล้วล่ะค่ะ นี่ค่ะ มีผักบุ้งค่ะ แล้วก็ บรอกโคลี ข้าวโพด แล้วก็ แครอท กะหล่ำปี เห็ดเข็มทองเฮามักผักหยังเฮาก็กินไปค่ะเพื่อนๆเฮาชอบแบบใดเฮาก็หามากินค่ะผัก ตามใจเฮาชอบเนาะค่ะ มาค่ะเพื่อนๆมาหมักหมูกันค่ะเพื่อนๆนี่เฮาก็ใส่หมักหมูก่อนเนาะจ้ะ รสดีหมูครึ่งกิโลเราก็ใส่ไปแค่หนึ่ง สองช้อนชาก็พอค่ะย่านมันเค็ม ก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวเนาะจ้ะ สักประมาณ สองช้อนชา กะเอาเนาะค่ะ อันนี้ก็ สองช้อนชาแหละค่ะใส่หลายบ่ได้หรอกค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวมันจะเค็มเนาะจ้ะ นี่ประมาณสักเรากะเอาเนี่ยพริกไทยค่ะ พริกไทย แล้วก็มาตามด้วย นี่ค่ะ ไข่หนึ่งฟองค่ะจ้าเพื่อนๆเราก็มาค้นให้เข้ากันเลยค่ะเพื่อนๆ ค้นไข่มักทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะมักให้เข้ากันเลยค่ะ สำหรับการหมักหมูเนาะค่ะยายน้อยก็บอกตกไปอีกหนึ่งอย่างนะคะ ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะเพื่อนๆ เติมน้ำมันหอยไปด้วยค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆ แล้วสุอย่างยายน้อยก็สิมาหมักคือกัน คือกันเมด คือกันเมดกับไป หมักหมูค่ะ ใส่ไข่เข้าไปเหมือนกันค่ะ จ้ะ ละฟองอะละฟองนะคะ เพื่อความนุ่มของ ไอ หมูเนาะค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ใส่ไข่เหมือนกันเลยค่ะ อย่างละฟอง อย่างละฟองค่ะ นี่ค่ะ การหมัก เฮ็ดแบบนี้แหละค่ะยายน้อย อาจสิมี แนวบ่อยากเบิ่งบินผ่านเลยค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้หน้าฝนเนาะค่ะ แมงวีมันหลายค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะมักเข้าไปจ้ะ นี่ก็ใส่คือกันล่ะค่ะเพื่อนๆเฮ็ดแบบเดียวกันค่ะ แล้วเราก็มักเครื่องใส่แล้วก็ใส่ลงไปจั่งซี้ล่ะค่ะ มักเอาไว้นะคะ เดี๋ยวยายน้อยก็สิพาไป ทำหม้อน้ำซุปค่ะเพื่อนๆ ปรุงหม้อกันค่ะ สำหรับ ทำน้ำซุปเนาะค่ะนี่ค่ะน้ำซุปหมูจุ่ม มีใบมะกรูดค่ะใบมะกรูดใส่ลงไปค่ะยายน้อยสิต้มเตาแก๊สก่อนเนาะค่ะจะจะเอาไปใส่หม้อดินเนาะจ้ะ ใบมะกรูดแล้วค่ะตะไคร้ แล้วก็ตามด้วยรากผักชี รากผักชีราก ผักต้งโอล่ะค่ะใส่ลงไปจ้ะเพื่อนๆนี่ค่ะ เราก็มาใส่ขนอเนาะค่ะ ขนอไปสองก้อนค่ะเพื่อนๆ เราสิบ่ปรุงหม้อให้เข้มหลายเพราะว่าเครื่องที่เราหมักหมูไว้ ก็หลายแล้วจ้ะใส่ขนอสองก้อน ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ประมาณสักสองช้อนโต๊ะนี่แหละจ้ะ แล้วก็ซอสปรุงรสค่ะ สองช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยพริกไทยค่ะ ไปไหนตา พริกไทยจะช้อนช้อนช้าหนึ่งนี่แหละค่ะ
อายการ
เพื่อนๆเขาใส่ทุกอย่างลงไปแล้วเนาะค่ะ เขาก็จะเอาไปตั้งไฟให้เดือดค่ะต้มเป็นน้ำซุปไว้เอามาใส่หม้อจุ่มเขาเนาะค่ะ กินหมูจุ่มกันค่ะ
ไฟ ไฟ
ซอนนี่ซอนนี่หลานกับพ่อหลาน
ป้าป้าป้า
โอ้ยปลาปลาปลามามาค่ะ
ป้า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 
แซ่บแซ่บค่ะน้องนั่งค่ะลูกน้องนั่งเรียบร้อยนะคะ
ป้าป้า ป้า
อ๋อผสมแล้วหรือยังเนี่ย
เฮีย
ผสมน้ำจิ้มก่อน
ซิมเบิง
แจ่วแจ่วได้ละแจ่ว
พอแล้วลูก
เดี๋ยวได้แล้ว
นี่นะ เออปิดไว้ก่อนอุ้ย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 
อื ม
ล้นล้น
ล้นลูก ล้นก็เอาทัพพีมาให้พี่หนุ่ยตักออก
งั้นตักน้ำออก
เออตักน้ำออกก่อน
ทัพพีเขา
ไฟ
มันมันหมดแล้วยุพุ่น
ไฟ
เอาทัพพีหน่อยหน่อยไหมอันสีขาวไหมมาไว้ตัก
เจ็บ เจ็บเจ็บ
นี่อยู่มุมนี่มันจะมีทัพพีหน่อย
ก็ช้อนหนูก็ซื้อมาไว้อยู่ไม่ใช่เหรอกระช้อน
เออมันมันมันแนวอันนี้ตรงนี้ตัวอันไหนไม่มองเห็นอยู่ ไอ้ที่ตะแกรงตะแกรงอ่ะ
ไฟ ไฟ
ป้าน้อย
เจ็บ
ความอ๋อเจอแล้วอันนี้ใช่ไหม
ที่ใหญ่
อันเล็กใช่ไหม
นี่
แล้วมันจะมีที่เป็นรูๆ
มันมันมีอันเล็กอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาให้มา
ฮ่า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 
โอ้
โอ้
ทำตาเจ้าของบ้านเขาเห็นเดี๋ยว
ห้ามกระโดดห้ามกระโดด
เจ็บเจ็บเจ็บ
เดี๋ยวแขกเอาให้เด้อ
อืม
เจ้าของบ้านหาไม่เจอจ้า
ไม่ถ่ายเลยค่ะ
นี่ค่ะ นี่มาแล้ว นี่
นี่มาแล้ว
อ่ะเอาตักออกก่อนลูก
อ่ะ
อะไรลงดำๆ
อืมนี่ป้าหน่อยให้ป้าหน่อยอยากใส่ ป้าหน่อย
แซ่บๆค่ะแซ่บๆน้องนั่งค่ะลูกนั่งค่ะ
เจ็บเจ็บค่ะ เออ แพ้
เขาชอบกินในนี้
นะครับ
ของเฮียมาของเฮีย
ใส่ละ โอ้
นี่ได้ป้าหน่อย
อันนี้เนาะเออเออเออเอามาเอามาให้หลานเนี่ย
ไหนหนูที่
นี่
มาแพ้
ต้องเอามาเป่าก่อนนะมันร้อนมากเลยนะเนี่ย
พี่หน่อย แม่กับเฮีย
เฮ้ย ยายก็ได้
ของเฮีย
เออเอาขึ้นเนี่ย
ลูกของชิน
เออพอละพอละ โอเค
หนู
แซ่บแซ่บแซ่บ
หนูแม่ หนูหนู หน่อย
อืม มันจะตกลงมาใส่แล้วดูโอ้ยเผ็ด
แม่กับเฮียของลูก
ไหนถ้าพี่ตักน้ำ
ผมแน่
กลัว เห็นพริกแล้ว
ไหนถูชี
คือเป็นตะเพ็ดตานี่แท้
นะมา
อืมบอ
มิ
เอามาจุ่มใส่
กว่าใส่
หน่อ
ละ
บอก
ย
หมู
บอกว่าใส่หลายเนาะ
ก็
เอา
ขอ
ป้าน้อย
จานมาแบ่งหมู
ชี
นี่ไง น้องแบ็คใส่ไว้ไง
ของเนี่ย
อู้
มาขอช
สวยมาแล้วจุ่มเอาปึ๊บ
ี
กินอะไรก็กินไปโหลดเราไม่ได้สนใจดอกสวยได้ก็ใส่ที่มัวละ
ไหน ชี และเอกที่หน่อย
เอาหยิบถ้วยมาใบหนึ่งนี่
ฮะ
มาแบ่งหมูก่อน
แม่กับเมีย
นี่มาแบ่งหมูนี่
ของ
มันจะสิถึงกัน จานก็ได้ถ้วยก็ได้เอามาโหลดเดี๋ยวนะหยิบมา
นะบิเก
ตักส่งให้เลยเลย
และบุ
แซ่บแซ่บแซ่บแต่ว่าท่านเห็นซีมเลย เออได้ไหมตักแบ่งให้พี่หนุ่ย
ก็ อร่อยนะแจ่ว
ตักแบ่งให้พี่หนุ่ยดู
อย่าเผ็ด
อ่
แจ่วลงตัวอยู่
ตักมา
า
ไม่มีที่ตักหรอ
เออ
อืม นะ
จอกแท้ว่าสัน
ไปฟอฟอ้
เอ ยกระจอกแท
ฟอ้
เบิ้ง
จางน้อย
เนี่ยน้ำซุปพยายามเทลงหม้อให้หน่อยนะ
จางน้อย
น้ำพวกนี้ที่แม่ใส่เนี่ย
จางน้อย ให้กับแค่
ไส้เหนียวมาก
เออ
อุ้ยกระไส้ก็ต้องเอาลงไปนี่นี่แม่ไม่ได้ต้มไงเอาลงไปต้มเลยไส้อะ เอาจะได้ถึงกันเนี่ย จับไม่ถึง เอา กินว่าตับ ฮะ นึกว่าไม่กินตับ จุ่มแยะจุ่มแยะปิดนี่ให้แม่หน่อย
ไปใส่
ป้อนให้หน่อย โอ้ยแซ่บขนาดแซ่บขนาดพี่บ้านั่นเหรอพี่เอานี่แหละ
ชับหนังหนังหรอ เปิดฟองแย่
แซ่บน้ำซุปแซ่บแซ่บ ลวกปากเด้อ พี่น้องเอ้ย อุ้ย นี่ ถ้าพี่กับบุอึดดอกเปล่า เด็ดมันอยากเก็บของเนาะ เก็บซ่อมมาให้แม่หนึ่งลูก เฮ้ย หมูมันจะสุกเกินนะเนี่ยอย่าเอาลงหม้อไว้นาน ลวกเอาดีกว่า ไปเลย